เลิกพูดคำว่ากลัวแล้วคุณจะมีชีวิตใหม่ ถ้าหากคุณเลิกพูดคำว่ากลัวแล้วชีวิตคุณมันจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนคุณลองคิดดูนะตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณพูดอะไรกับตัวเองคะฉันไม่กล้าทำอ่ะฉันกลัวรอให้คนอื่นเขาทำก่อนรอให้คนอื่นเขาประสบความสำเร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเรียนรู้เหรอรอให้เขารวยก่อนเหรอ คุณมัวแต่กลัวไงคะความกลัวของคุณนั่นน่ะมันก็เลยทำให้คุณรอ รีรอรีลาอยู่นั่นแหละไม่ลงมือทำสักทีแล้วคุณอยากจะได้ชีวิตใหม่คุณอยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตของคุณมันจะมาเหรอคะมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้เหรอ ถ้าหากมันเกิดขึ้นได้มันคงเกิดขึ้นแล้วในหลายๆปีที่ผ่านมาคุณคิดว่าจริงไหมคะ ถ้าหากคุณคิดว่าจริงพิมพ์จริงใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยค่ะถ้าหากคุณเปลี่ยนคำพูดที่บอกว่ากลัว กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นมาเป็นคำว่า เออฉันลองทำดูสักครั้งก็ได้นะ ใครหยิบยื่นโอกาสให้คุณแบบใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของโลกออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณลองเลยค่ะลงมือทำไปเลยเขาเล่นเฟซเราเล่นเฟซเขาเล่น TikTok เราก็ไป TikTok ค่ะเขาอยู่ใน ไอ จี กันเหรอเราก็ต้องไปเรียนรู้ค่ะ ไอ จี Facebook YouTube Blockdit หรือแม้กระทั่ง Clubhouse ทุกๆอย่างที่เขามีแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ในโลกใบนี้เรียนรู้เลยค่ะ เข้าไปศึกษาเลยค่ะเพราะถ้าหากคุณมัวแต่กลัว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 คุณก็ไม่มีผลลัพธ์เหมือนปีที่ผ่านมา ใช่ไหมคะแต่ถ้าหากคุณอยากจะมีผลลัพธ์ในชีวิตแล้วแล้วก็อยากจะมีชีวิตใหม่แล้วแล้วก็ก้าวข้ามความกลัวนี้สัก ทำยังไงล่ะที่ฉันจะต้องก้าวข้ามมันไปได้คุณกลัวอะไรคะคุณลงมือทำสิ่งนั้นค่ะ ทุกๆอย่างที่เรากลัวเราต้องเผชิญหน้าเราต้องฟันฝ่ามันเราต้องลงมือทำค่ะเพราะถ้ายิ่งกลัวเราก็ยิ่งหดเราก็ไม่มีผลลัพธ์ดังนั้นสู้กับมันเผชิญกับมันค่ะลงมือทำกับมันค่ะเรารู้ไม่มากไปเรียนรู้ศึกษาให้มากพอค่ะแล้วการพัฒนาของเรามันก็ต้องดีขึ้นสิคะความกลัวมันตัวใหญ่ในความคิดแต่มันจะตัวเล็กนิดเดียวเมื่อคุณลงมือทำเปลี่ยนโฟกัสใหม่นะคะให้คุณไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ค่ะถ้าหากฉันลงมือทำมันแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้วสิ่งที่ฉันจะได้รับนั่นก็คือชีวิตใหม่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเงินรถอิสรภาพทางเวลาทุกๆอย่างที่เราจะได้รับนั่นแหละค่ะให้คุณไปโฟกัสตรงนั้นแล้วคุณจะลงมือทำแบบบ้าคลั่งคุณจะไม่คิดเลยค่ะว่าความกลัวที่คุณเคยมีมันตัวใหญ่แค่ไหน คุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะลงมือทำหรือยังคะ คุณจะก้าวข้ามความกลัวหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว พิมพ์คำว่าฉันพร้อมที่จะก้าวข้ามความกลัวแล้ว ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ร้อยคนรู้ สิบคนทำ หนึ่งคนสำเร็จ คุณอยากจะเป็นคนประเภทไหนแบบไหน เลือกได้เลยค่ะ อย่าเชื่อในสิ่งที่นุ้ยพูด ถ้าหากคุณยังไม่ได้นำไปลงมือทำ ขอบคุณค่ะ ครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจครูพี่นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย